นะครับ มาดูกันนะครับเนาะ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจ เหนื่อยง่าย หายใจไม่สะดวกนะครับเนาะ หรือติดขัดที่หน้าอกนะครับเนาะ นี่นะฮะ สองร่องนิ้วนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ทำด้วยตัวเองนะครับ นะ สองร่องกลางนะ สองร่องนี้จะเป็นหลอดลมกล่องเสียง อันนี้จะเป็นอวัยวะทรงตัวของหูชั้นใน อันนี้คือสองร่องกลาง เกี่ยวกับระบบการหายใจ หรือเขาเรียกว่าทรวงอกนะครับ เนี่ย เหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวกนะครับ สองมือลูดลงมา ระหว่างลูดลงมาตรงไหนเป็นเม็ดๆก้อนๆนะฮะ ไตๆ ให้เราคลายออกนะครับ ทำแบบนี้ครับ ลูดลงมา เนี่ย มันจะไปช่วยระบบการหายใจนะฮะ ถ้าได้เหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวก หรือว่าติดขัดหน้าอกนะครับ เราโดนกระแทกหรือว่าเกิดจากการเสียดสีทำให้อักเสบพวกนี้นะฮะ แถวหน้าอกเรานะฮะ ก็ลูดอย่างเงี้ย ลูดขึ้น เอาตั้งขาอย่างนี้นะฮะ ทำเองเลยนะครับ ลูดขึ้นมา ถ้าเป็นก้อนๆ เม็ดๆ เม็ด จะแสดงว่าเรามีปัญหา ให้เราคลายบ่อยๆครับ คลายทุกวันนะครับเนาะ ก่อนนอนก็ได้นะฮะ คลายไป ระหว่างนวดเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งไปกินน้ำเย็น อย่าเพิ่งไปล้างมือ ล้างเท้านะครับเนาะ นะ ให้หลัง 1 ชั่วโมงไปก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เรานวดนะครับเนาะ แล้วก็อย่าใช้ของร้อนนะครับ ให้ใช้ครีมธรรมดาเรา ครีมทาผิวธรรมดานะครับเนาะ เนี่ย นวดทั้งสองข้างเลยนะครับเนาะ ลองทำดูนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ